ກາບທັกทายสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ที่น่าคู่สุสุคนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Kru orlada ซึ่งกันเช่นเคยเนาะอยู่ในห้องเนาะพี่น้องเนาะอ่าครูจะมาสัมภาษณ์นักเรียนเนาะขึ้นห้องแต่ละชั่วโมงนักเรียนนอนเนาะในห้องตลอดเนาะเดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์นักเรียนเนาะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ครูเดเนาะพี่น้องเอาไปเบิ่งกันเลยเนาะพี่น้องอ่าอาจารย์สิสัมภาษณ์แล้วอาจารย์สิเว้าเนาะอ่ะสองคนมานั่งนี่มานั่งนี่มานั่งนำกันนี่น้องมานั่งก็ได้นั่งนั่งนำกันนี่เฮาเรียนนี่ได้อยู่เดือนเก้าเดือนสิบเดือนปลายเนาะอ่ะผู้ใดจะใส่ผู้ใดจะตอบก่อนน้องก่อนเนาะอาจารย์เห็นนอนตลอดอ่ะจับเบิ่งมานี่เอามาเนี่ยเบิ่งอาจารย์ให้นอนตลอดเนาะอาจารย์สิสัมภาษณ์หน่อยหนึ่งผมก็ยาวไปตัดอีกเด้อนั่นแหละไปตัดผมอีกเนาะอาจารย์สิถามว่าซื้อหยังน้องซื้อหยัง
เก้า
ท้าวเพ่งย่างโอเคท้าวเพ่งย่างน้องอายุจักปี
สิบสอง
สิบสองปีอยู่บ้านหยัง
มันไฟ
บ้านฝ้ายไกลบ่เอาหยังมารถถีบหรือรถจักรเอารถจักรมาน้องมาผู้เดียว
สอง
มานำไผมานำอายหรือมานำเอื้อยนำน้องอ๋อมีน้องจักคนน้องมีน้องจักคน
สอง
มีน้องสามคนอายุสิบสองปีมีน้องสามคนแล้วมาเข้าโรงเรียนนี่จักคนดอกหึจักคนมาเข้าแต่คนเดียวสองเข้ามาหนึ่งสิมสองเนาะอ๋อแสดงว่าเข้ามสองหาอายทางน้องเนาะแล้วมีมีอายบ่มีอายมีเอื้อยบ่
ไอไอก็มาส่ง
อายก็เข้ามสองอยู่ห้องเดียวเนี่ย
น้องไอก็ส่ง
อ๋ออายอยู่มสองแปดอ่า
น้องก็มี
แล้วมีพ่อมีแม่บ่น้องมีพ่อมีแม่บ่มีเนาะแล้ววันนี้มาโรงเรียนนี้มาทุกมื้อนี้มารถจักรเนาะแล้วก็ว่าบ่แม่นว่าเกือบแหละทุกชั่วโมงเลยวิชาอาจารย์นี่น้องนอนแล้ววิชาอื่นน้องก็เป็นแบบนี้บ่เป็นอ่ะอ่าบอกความจริงอ่ะบ่ต้องย้านนะก็บ่ต้องอายเนาะเป็นแบบนี้ทุกชั่วโมงบ่เป็นบ่
โอ้คือเขาอย่างน้อยน้อยตอนนี้
<laughs> เป็นบ่บ่เป็นเป็นแต่วิชาอาจารย์เป็นแต่ตอนเช้าอาจารย์สอนมันน่ะอ๋อแสดงว่าเป็นแต่ตอนเช้าเนาะอยากนอนในตอนเช้าเนาะอาจารย์ยังฮู้ว่าเป็นหยังจึงว่ามาโรงเรียนแล้วอยากนอนหั้นน่ะหือสาเหตุเป็นหยังย้อนหยังจึงอยากนอนน้องน้องฟังอาจารย์ออกบ่เข้าเข้าใจบ่บ่เข้าใจบ่เข้าใจอาจารย์ว่าหยังผู้ใดสิแปลเนาะแล้วแล้วแล้วน้องเว้าได้บ่น้องน้องเว้าอันภาษาลาวได้บ่
ได้ได้ได้
ได้แด่บ่ได้แด่อ้าวเป็นย่างให้ปานใดบ่บ่แม่นนาง
ตัวอย่าง
บ่อยู่แล้วเนาะอ่าเมื่อกี้อาจารย์ขึ้นห้องแล้วอาจารย์เอาสมองพักผ่อนเนาะบางคนเขาก็ออกไปนอกอ่ะตอนนี้เข้าใจตัวใดแล้วก็ตอบจากนั้นก็ได้เนาะโอเคที่ว่าอยากนอนเมื่อกี้อาจารย์ถามว่าเป็นหยังจึงอยากนอนว่าไปปาดยางเนาะอาจารย์ฮู้จากผู้นี้ว่าน้องหันไปปาดยางมียางหลายบ่อยู่เฮือนหลายจักพันหนึ่งพันต้นอ่าหลายอยู่ได้เนาะแล้วผู้ใดกับผู้ใดไปปาดยางนำน้องตอนเช้ามีจักคนมีพ่อ
แม่
แม่
ไอ
อ้ายมีแต่ซ้ำซ้ำคนจี้ทางน้องเนาะอ๋อปาดยางสี่พันปลายแล้วน้องตื่นจักโมงตอนเช้าตื่นจักโมง
สามโมง
สามโมงสามโมงนี้แล้วมาเฮือนจักโมง
เจ็ดโมง
เจ็ดโมง
เจ็ดโมงไป
เจ็ดโมงปลายแล้วเนาะอ๋ออยู่บ้านฝ้ายแม่นบ่ลูกบ้านฝ้ายอาจารย์บ่ไปจักเทื่ออาจารย์ก็บ่เคยไปจักเทื่อไกลบ่ไปทางไหนบ้านฝ้ายไปทางบ้านไชเจริญอ๋อเข้าไปในพุ่นอีกเนาะทางก็บ่สบายเด้อเนาะทางเนาะทางลำบากเนาะอาจารย์ก็เคยไปอยู่ทางบ้านไชเจริญแต่ว่าบ่เคยไปบ้านฝ้ายจักเทื่ออาจารย์จึงบ่ฮู้เนาะเพราะว่าอาจารย์ก็หาก็มาสอนอยู่นี่แล้วอาจารย์ก็บ่ได้ไปบ้านบ่มีเวลาสิไปเนาะไปยามพวกน้องแล้วสิ่งที่ว่าอาจารย์เป็นห่วงน้องเดี๋ยวนี้หั้นอาจารย์เห็นทุกๆชั่วโมงเลยเวลาอาจารย์สอนนี่น้องอยากนอนน้องนอนตลอดเนาะแล้วอาจารย์ก็บ่ได้ว่าหยังมีแต่ถามแต่เทื่อนี้มันหนักโหดเนาะไล่เทื่อต่อไล่เทื่อแล้วอาจารย์จึงถามว่าเป็นหยังสาเหตุมาจากหยังย้อนว่าไปปาดยางเนาะตื่นแต่เช้าอ่าแล้วหมู่ของน้องก็ไปปาดยางคือกันเอาบอกวิธีเด้อ่ะวันนี้อาจารย์สัมภาษณ์สัมภาษณ์ผู้นี้ก่อนอ่ะอันนี้นี่ก็ได้โอเคอ่ะน้องชื่อหยัง
ชื่อคันดี
ฮะ
คันดีก็
อันดีทออายุจักปี
ที่สาม
สิบสามอันนี้สิบสองอันนี้สิบสามน้องมีอายมีเอื้อยบ่
มีไอ
มีแต่อายบ่มีน้อง อ๋อเป็นแสดงว่าเป็นลูกหล้าเนาะลูกหล้าบ่มีบ่มีน้องแต่ว่ามีแต่อายผู้เดียวแม่นบ่แล้วอายเอาเอาเมียแหละ
เอาเอาคนเดียวยังเดียว
อ๋อ อ๋อมีอายสองคนอายสองคนแล้วอายอีกผู้หนึงเขาเรียนบ่
ครับ
เขาเขาเรียนอยู่นี่บ่
ครับ
ตอนเช้าไปปาดยางนำกันบ่
บ่ไปเขากับแม่กับพ่อไป
อ๋อแล้วอายคือบ่ไปซั่นน่ะอยู่เรือนแต่งกิน
อืม
อ๋อแสดงว่าดีซั่นคือบ่ให้น้องอยู่ซั่นน่ะน้องหุงหุงข้าวบ่เป็นบ่แล้วตอนเช้านี้มาเนี่ยอาจารย์บ่ได้สังเกตเนาะอาจารย์สังเกตแต่เขาเพียงย่างมันมักนอนอาจารย์ก็เบิ่งอยู่น้องแต่ว่าอาจารย์บ่บ่เห็นตอนน้องนอนหั้นน่ะน้องก็มักมีอาการแบบง่วงนอนบ่ตอนเช้ามีอ๋อเดี๋ยวอาจารย์จะบอกเคล็ดลับเนาะนี่ล่ะอาจารย์ก็เป็นห่วงแล้วอาจารย์อยากอ่าอัดคลิปแล้วอาจารย์สัมภาษณ์พวกน้องเพราะว่าอายุก็ยังน้อยเด้มาเป็นแบบนี้หั้นนะมาเข้าโรงเรียนมันก็บ่ได้คุณภาพเนาะอ่าฉะนั้นจะเฮ็ดแนวใดบัดนี้เพื่อจะบ่ให้อยากนอนแล้วน้องตื่นนอนตอนเช้านอนตื่นนอนจักโมง
มี อืม
ไปปาดยางจักโมง
สองโมง
อ๋ออันนี้สองโมงอันนี้สามโมงตายแล้วลูกเอ้ยอ๋ออาจารย์ได้ยินเมื่อกี้อาจารย์ก็อยากให้แล้วเป็นอะไรบัดนี้แล้วอายน้องอายุจักปีละอายน้อง
ไอ้อันนี้
เข้าห้องหยังเรียนห้องหยัง
ห้องมันมันหนึ่งเจ็ด
มหนึ่งเจ็ดแล้วน้องขึ้นก่อน
อืม
มสอง
อืม
ก็เอามันคือเราปิ้นมานี่น่ะแล้วอายที่เราไปอยู่ห้องมหนึ่ง
อืม
ข้างห้องสิ
ห้าห้าห้อง
อ๋อแสดงว่าปีแรกนี่อยู่นำกันแต่ว่าข้างห้อง
อืม
อ๋อแสดงว่าอายบ่ตั้งใจเรียนเนาะ <laughs> โอเคเป็นอะไรก็ตั้งใจเรียนเด้อสองน้องอาจารย์ก็เป็นห่วงได้บางเรียนได้เงารับเงานอนตลอดนี่เป็นอะไรเพียงย่างรู้สึกอะไรบ่ได้ได้ในนี้บ่ได้ได้สุขภาพเสียสุขภาพแดยังเป็นเด็กน้อยแล้วมักเล่นโทรศัพท์บ่
อืม
เล่นบ่เพียงย่างอ่าดีแล้วเนาะถ้าว่าเล่นก็เล่นแต่ว่าบ่ต้องให้เล่นหลายเนาะอาจารย์สิบอกบัดนี้เลิกเรียนแต่ละมื้อเนาะไปช่วยเวียกพ่อแม่เนาะตอนแลงบ่ได้ไปปาดยางติ
บ่ได้
ตอนแลงอ๋อไปแต่ตอนเช้าเนาะอ่ามีพ่อมีแม่อยู่เนาะน้องเนาะโอเคไปปาดยางนำพ่อนำแม่แล้ววันนี้อาจารย์สิว่าในนี้เนาะให้พวกน้องสองคนท่านเรียนหนังสือตอนแลงเนาะถ้าว่ามันจำเป็นแท้ถ้าว่าบ่จำเป็นอาจารย์อยากให้พวกน้องไปบอกพ่อบอกแม่บ่อยากให้ไปปาดยางได้บ่
มี
ได้บ่ อาจารย์บ่อยากให้พวกน้องไปปาดยางได้บ่ให้แต่พ่อแม่ไปได้บ่ ให้พวกน้องอยู่เฮือนนึ่งข้าวแต่งกินทาพ่อแม่แล้วพอเวลาไปโรงเรียนพวกน้องก็ไปโรงเรียนแล้วก็เอาของกินไว้ให้พ่อแม่แล้วให้พ่อแม่ไปปาดยางได้บ่ บ่ได้ บ่ได้เป็นหยังบ่ได้
มีเฮาคนเดียว กับแม่ไป
อ๋อไปปาดยางหั้นมีแต่น้องกับแม่พ่อบ่ไป
พอไป ไปก็บ่ไปหลาย
อ๋อไปแล้วไปบางมื้อบางมื้อก็บ่ไป แนวนี้ถ้าว่าเป็นไปได้พวกน้องไปลมพ่อลมแม่เบิ่งเด้อถ้าว่า อ่าอาจารย์บ่อยากให้พวกน้องไปปาดยางได้บ่ถ้าว่ามื้อวันวันเสาร์วันอาทิตย์ไปได้เข้าใจอ่ะ วันเสาร์วันอาทิตย์ถ้าว่าสิไปก็ไปได้แต่ว่าวันเข้าโรงเรียนนี้อาจารย์อยากให้พวกน้องอ่าหยุดการไปปาดยางให้พ่อให้แม่ไปซะเนาะเพราะว่าเป็นหยัง ลุกแต่เช้า แล้วไปโรงเรียนบางมื้อก็ทันบ่พวกน้องทันมาโรงเรียนทันบ่
ทัน
ทันเนาะอ่าถ้าทันแล้วอันนี้เฮ็ดหยังเฮ็ดหยังเอ้ยน้องเนี่ยมักละเมอตลอด อยากนอนก็อยากนอนตลอด อ่า แล้ววันนี้ไปบอกพ่อบอกแม่เบิ่งเด้อ ว่า อาจารย์บ่อยากให้ไปปาดยางแต่วันเสาร์วันอาทิตย์นี้ไปปาดช่วยก็ได้ แล้ววันนี้ถ้าว่ามันจำเป็นแท้ๆเป็นอะไรพ่อแม่ก็อยากให้ไปช่วยหั้นนะอาจารย์จะว่าในนี้แล้วให้พวกน้องหัน เลิกเรียนมาไปช่วยเวียกพ่อแม่อยู่เฮือนเนาะแล้วเรียนหนังสือแด่ประมาณจักหนึ่งชั่วโมงก็ได้ เนาะแล้ววันนี้ให้พวกน้องฮีบนอน แปดโมงนอนซะ เด้อ แปดโมงแปดโมงตอนกลางคืนนะให้นอนซะหรือว่าเจ็ดโมงแปดโมงอย่างนี้ให้นอนเนาะนี่นะเพิ่นย่าง อ่านอนเช้าเพราะว่าตัวเองตื่นแต่เช้าได้แม่นบ่ให้พวกน้องนอนแต่เช้าแล้วพวกน้องนอนแล้วพวกน้องตื่นคือน้องอ่าไปปาดยางตอนสองโมงเนาะแล้วน้องมาเฮือนจักโมง
ประมาณ หกโมงเจ็ดโมง
หกโมงเจ็ดโมงโอ้บ่มีเวลาสินอนเลยอีกแล้วเนาะถ้าพวกน้องกลับมาเฮือนถ้าพวกน้องอ่าเฮ็ดใดอาจารย์อยากให้พวกน้องอ่าเลื่อนเนาะคือน้องไปปาด อาจารย์อยากให้พวกน้องกลับมานอนอีกประมาณพัก กลับมาแต่ปาดยางน่ะให้พวกน้องกลับมานอนอีกหนึ่งชั่วโมง นอนได้บ่ เฮ็ดได้บ่ มานอนหนึ่งชั่วโมงพักผ่อนแล้วให้พ่อแม่หรือว่าอ้ายเอื้อยพวกน้องเฮ็ดของกินท่าหั้นน่ะ เนาะ เออไปปาดยางมาแล้วให้พวกน้องกลับมานอนหนึ่งชั่วโมงแล้วตั้งโมงปุ๊บหรือว่าให้พ่อแม่ปุ๊บนะเข้าใจสิพวกน้องทุกมื้อพวกน้องเอาเขามากินอยู่นี่ติ
เอา
อ๋อเขามากินอยู่เฮียนเนาะ อ๋อแล้ววันนี้ให้พวกน้องนอนเนาะนอนพักผ่อนหนึ่งชั่วโมงแล้วลุกไปอาบน้ำอ่าลุกไปอาบน้ำแต่ว่าเวลาจะมีอยู่บ่เนาะลุกไปอาบน้ำบัดนี้ ໄປອາບນ້ຳແລ້ວມາໂຮງຮຽນ กินข้าวแล้วก็มาโรงเรียนเนาะ ให้พ่อแม่เตรียมของกินหยังให้ซะเนาะ คือน้องมีอ้ายแล้วถ้าอ้ายบ่ไปปาดยางหั้นน่ะให้อ้ายหั้นเฮ็ดให้เนาะ ไปบอกพ่อบอกแม่เบิ่งเด้อ ถ้าเป็นแนวใดนี่บอกติดต่อหาอาจารย์ก็ได้เนาะ อาจารย์เป็นห่วง เพราะว่าเดี๋ยวนี้อยู่มสองเนาะ เฮ็ดเวียกหนักโพด เบิ่งพวกน้องมาเรียนนี้สุขภาพบ่นึงจะป่วยไข้นี่ เบิ่งนางนี้ยังตาลอยอยู่ จักนอนเซย พักผ่อนให้น้องนอนพักเด้อ บ่ต้องไปโละไปลิ้น แล้วมาโรงเรียนถ้าว่ามาก่อนเวลาก็ให้นอนพักเลยเนาะ เพื่อหยังเวลาอาจารย์เพิ่นสอนหั้นน่ะ เวลาขึ้นห้องเวลาสอนหั้นน่ะ ให้บ่อยากให้พวกน้องเฝ้าหลับเฝ้านอน บ่อยากให้พวกน้องนอนเวลาอาจารย์สอน เพราะว่าพวกน้องสิบ่ได้บทเรียน คือแต่ละชั่วโมงที่อาจารย์สอนหั้นน่ะ น้องได้นอนหลับตลอดหั้นน่ะเนาะ เข้าใจเนาะทุกอย่างเนาะ อาจารย์เป็นห่วงได้ เพราะว่าอาจารย์ก็เข้าใจ อาจารย์ก็เคยปาดยางตอนเช้านี่แหละ เออ อาจารย์ไปช่วยพ่อช่วยแม่ปาดยางแหละ อาจารย์ไปช่วยพ่อปาดยางแล้วอาจารย์ก็เข้าใจอยู่ได้เลย อาจารย์มีน้องชายเนาะ น้องชายอาจารย์ก็เข้าเรียนคือพวกน้องนั่นแหละ ตื่นแต่เช้าไปปาดยางเนาะ ตอนอาจารย์ไปโรงเรียนเนาะ อาจารย์บ่ได้อยู่บ้าน เพิ่นบ่ได้ช่วยพ่อเนาะ ตอนน้องชายอาจารย์หั้นน่ะอยู่บ้าน ตอนยังบ่ได้ไปเรียน เดี๋ยวนี้น้องชายอาจารย์ไปเรียนแล้วเนาะ แล้วเพิ่นหั้นไปปาดยางคือพวกน้องนี่แหละ มาบางเทื่อก็เหงาละเหงาเหงาหลับเหงานอนคือพวกน้องนี่แหละ แต่ว่าอาจารย์ก็จัดการเวลาให้ให้น้องชายคืออาจารย์เว้านะพวกน้องเดี๋ยวนี้หั้นแหละ แล้วบัดนี้การที่เรานอนนอนบ่เพียงพอนะมันจะเฮ็ดให้เราจ่อยเนาะ สุขภาพก็บ่แข็งแรงเนาะ จะเจ็บป่วยง่าย เข้าใจบ่ เข้าใจบ่ลูก เออ เนาะ ฉะนั้นอยากให้พักผ่อนหลายๆ มีโอกาสเนาะ เวลาพักผ่อนให้นอนเลยเนาะ แล้วอาจารย์ขึ้นห้องพวกน้องในห้องเนาะ พวกน้องก็ช่วยปลุกเขาเจ้าแด่เบิ่งแยงกันเด้อ เออ อาจารย์ก็เป็นห่วงได้นี่ แล้ววันนี้ครูบอกมีหยังเกิดขึ้นกับน้องชาย อาจารย์บางคนเขาเข้าใจ คืออาจารย์นี่เข้าใจ แต่อาจารย์บางคนเขาบ่ฮู้เหตุผลของพวกน้อง เขาก็อาจจะบ่เข้าใจแม่นบ่ คือน้องชายอาจารย์นี่เขาอยู่เรียนอยู่บ้านอาจารย์นี่ เขาจนเอาน้องชายอาจารย์คิดว่าน้องชายอาจารย์ไปกินยาบ้า ไปเอาน้องชายอาจารย์ไปกวดน้ำเหนียวไหน เขาบ่เข้าใจ บอกว่าบ่บ่เคยกินยาบ้า เขาก็บ่เชื่อ เอาน้องชายอาจารย์ไปกวดเหนียว คิดว่าน้องชายอาจารย์ไปกินยาบ้า น้องชายอาจารย์บ่ได้กินยาบ้า น้องชายอาจารย์บ่เป็นคนบ่เป็นคนลิ้น เป็นคนเป็นนักเรียนที่ดีนี่แหละ คือพวกน้องนี่แหละ ไปไปช่วยพ่อช่วยแม่ปาดยางตอนเช้านี่แหละ จ่อยเนาะ เป็นแบบนี้หั้นแหละ แล้วครูอาจารย์เพิ่นเอิ้นไปกวดน้ำเหนียว ว่าน้องชายอาจารย์ไปกินยาบ้า บ่แม่นเนาะ เพิ่นไปปาดยางตอนเช้าคือพวกน้องนี่แหละ ฉะนั้นอาจารย์เป็นห่วงอาจารย์เข้าใจ ถ้าผู้ที่บ่เข้าใจคืออาจารย์เด้จะเป็นอะไรนะ ເຂົ້າໃຈເນາະທີ່ອາຈານເວົ້າເນາະ ໂອເຄອະ ສະບາຍດີ ອ່າ ລາກ້ອງໄງ ນົບສະบายดีแล้วเป็น อ่า สบายดีบ๊ายบายนะ
สวัสดี
เป็นอะไร
บ๊ายบาย
เป็นยังเฮ็ดเป็นบ่หือเฮ็ดเป็นบ่ บ๊ายบายกล้องเฮ็ดเป็นบ่แหม่เป็นอันนี้ไปเลยเบิ่งดูอาจารย์ว่ายังนี่ก็บ่มีสมาธิเลยนี่น่ะ ยังซึมเศร้าอยู่เลยเบิ่งตานี่ยังอยากนอนอยู่ โอเคเอาบ๊ายบายกล้อง
บ๊ายบาย
บาย ขอบใจมื้อหน้าอาจารย์จะไปยามอยู่บ้านไหม